วันนี้เราจะไปมูกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปขอพรอะไรนะ เราต้องทำท้องเราให้อิ่มก่อน อิ่มแล้วสมองก็จะแล่นมันจะได้ขออะไรได้เลยวันนี้เราแว้นมอไซค์ไปนะ
เยอะ
เพราะว่ารถใหญ่อยู่ในอู่ยังซ่อมไม่เสร็จเลย รถเล็กโคตรจึ้ง เพราะว่าลัดเลาะซอกแซบตามชนบทได้ไม่ต้องกังวลเรื่องรถติด ไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดรถเลยสบายมาก ขับมาเรื่อยๆ ก็จะมาถึงสถานที่ที่เราจะมูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นข้อความไว้ให้นะว่าเราไปมูที่ไหน สถานที่นี้เราก็เห็นมาจากตอตอนี่แหละตามเขามาค่ะ
ก็
<laughs> ตอนมาถึงเราก็กังวลนะ เราก็ไม่เคยไหว้อะไรแบบนี้ใช่ไหมเราพอมาถึงก็อ้าวจะไหว้ยังไงซื้อตรงไหนอะไรยังไงนะคะ แต่ที่นี่ดีค่ะ มีเจ้าหน้าที่พาไปทุกจุดเลยแนะนำอธิบายองค์เทพอะไรดีมากเลยสรุปเลยนะคะ
เลย ค่ะ
ไม่ยากค่ะง่ายมาก เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่แนะนำทุกอย่างเลยค่ะ สถานที่นี้จะอยู่ใกล้ๆกับวัดไร่ขิงวัดดอนหวายและตลาดน้ำดอนหวายเลยนะคะ ส่วนเรามูตรงนี้เสร็จเราก็ไปเดินตลาดน้ำกันต่อ จบคลิปแล้วขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกคนนะ ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ